การเงียบไม่ใช่แค่การไม่พูดแต่เป็นศิลปะที่สามารถทำให้คุณดูน่าสนใจและมีเสน่ห์มากขึ้นนี่คือห้าวิธีเงียบอย่างมีเสน่ห์ หนึ่ง ฟังอย่างตั้งใจคนที่ฟังเก่งมักดูมีเสน่ห์เพราะพวกเขาทำให้ผู้อื่นรู้สึกมีค่าใช้ภาษากายเช่นการสบตาพยักหน้าหรือแสดงสีหน้าที่สื่อว่าคุณสนใจการฟังอย่างตั้งใจคือการให้ความสนใจอย่างแท้จริงกับสิ่งที่อีกฝ่ายพูดไม่ใช่แค่ได้ยินเสียงแต่ต้องเข้าใจความหมายรู้สึกถึงอารมณ์และตอบสนองอย่างเหมาะสม วิธีฟังอย่างตั้งใจตั้งใจฟังโดยไม่ขัดจังหวะอย่าพยายามคิดว่าจะตอบอะไรระหว่างที่อีกฝ่ายพูดหลีกเลี่ยงการพูดแทรกหรือรีบให้คำแนะนำเว้นแต่เขาต้องการใช้ภาษากายเพื่อแสดงความสนใจสบตาอย่างเป็นธรรมชาติแต่ไม่จ้องจนรู้สึกอึดอัดพยักหน้าเป็นระยะเพื่อแสดงว่าคุณเข้าใจ เอนตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยเพื่อสื่อว่าคุณสนใจแสดงว่าคุณเข้าใจทวนหรือสรุปบางส่วนของสิ่งที่อีกฝ่ายพูดเช่นนั้นคุณรู้สึกว่าใช่ไหมที่คุณพูดคือถูกต้องไหมใช้คำพูดที่ทำให้อีกฝ่ายรู้ว่าคุณใส่ใจเช่นเข้าใจเลยว่าคุณรู้สึกยังไงฟังดูท้าทายมากเลยฟังน้ำเสียงและอารมณ์ไม่ใช่แค่คำพูด พยายามสังเกตว่าคู่สนทนากำลังรู้สึกยังไงจากน้ำเสียงสีหน้าและท่าทาง บางครั้งสิ่งที่ไม่ได้พูดออกมาสำคัญพอๆกับสิ่งที่พูดอย่าด่วนตัดสินหรือรีบให้คำแนะนำบางครั้งคนแค่อยากระบายไม่ได้ต้องการคำตอบถ้าไม่แน่ใจลองถามว่าคุณอยากให้ฉันช่วยคิดทางออกไหมหรือแค่รับฟังประโยชน์ของการฟังอย่างตั้งใจทำให้คนรู้สึกได้รับความเข้าใจและความสำคัญช่วยให้คุณสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นทำให้คุณดูเป็นคนสุขุมและมีเสน่ห์ลดความเข้าใจผิดเพราะคุณรับฟังอย่างแท้จริงลองฝึกฟังให้มากขึ้นแล้วคุณจะพบว่ามันเปลี่ยนวิธีที่คนมองคุณไปเลย สอง เลือกพูดเฉพาะสิ่งที่มีคุณค่าการพูดน้อยแต่ได้ใจความทำให้คุณดูมีระดับเวลาที่คุณพูดคนจะตั้งใจฟังมากขึ้นเลือกพูดเฉพาะสิ่งที่มีคุณค่าการพูดน้อยแต่ได้ใจความทำให้คำพูดองค์คุณมีพลังและน่าฟังมากขึ้นคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูดและเมื่อไหร่ควรเงียบมักจะดูสุขุมน่าเชื่อถือและมีเสน่ห์หลักการเลือกพูดให้มีคุณค่าคิดก่อนพูดก่อนจะพูดอะไรลองถามตัวเองว่าสิ่งนี้จำเป็นไหมมันช่วยให้อีกฝ่ายดีขึ้นหรือเปล่ามันทำให้บรรยากาศดีขึ้นไหมถ้าไม่ผ่านเกณฑ์เหล่านี้อาจจะดีกว่าถ้าไม่พูดใช้คำพูดที่มีน้ำหนักแทนที่จะพูดเรื่อยเปื่อย ย่อยให้เลือกคำที่ตรงประเด็นและมีความหมายคนที่พูดน้อยแต่ตรงจุดมักจะเป็นที่จดจำมากกว่าคนที่พูดเยอะโดยไม่มีสาระอย่าพูดแค่เพื่อเติมความเงียบหลายครั้งคนพูดเพราะกลัวความเงียบแต่บางทีความเงียบก็ดีกว่าคำพูดที่ไม่มีคุณค่าถ้าไม่รู้จะพูดอะไรที่ดีอาจเลือกฟังให้มากขึ้นแทนพูดเพื่อสร้างพลังบวกถ้าสิ่งที่คุณจะพูดช่วยสร้างแรงบันดาลใจสนับสนุนหรือให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มันจะทำให้คนอยากฟังคุณมากขึ้นหลีกเลี่ยงการพูดลบๆนินทาหรือบ่นโดยไม่จำเป็นเวลาพูดให้พูดอย่างมั่นใจแม้จะพูดน้อยแต่ถ้าพูดด้วยน้ำเสียงและพอ หาสากายที่มั่นใจจะทำให้คำพูดของคุณมีพลังหลีกเลี่ยงการใช้คำฟุ่มเฟือยเช่นเออคือว่าเพราะจะทำให้ดูไม่แน่ใจประโยชน์ของการพูดเฉพาะสิ่งที่มีคุณค่าคนจะให้ความสำคัญกับคำพูดของคุณมากขึ้นดูเป็นคนสุขุมและน่าเชื่อถือลดความขัดแย้งจากคำพูดที่ไม่จำเป็นสร้างบรรยากาศที่ดีในทุกบทสนทนาการพูดให้น้อยลงแต่มีคุณภาพมากขึ้นจะทำให้ทุกคำที่คุณพูดมีความหมายลองฝึกดูแล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลง สาม ใช้ภาษากายให้เป็นการยิ้มเล็กน้อยสบตาและท่าทางที่มั่นใจช่วยเสริมเสน่ห์โดยไม่ต้องพูด การยืนนั่งและเดินอย่างสง่างามก็ช่วยให้คุณดูน่าดึงดูด ภาษากายเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยเสริมเสน่ห์และความมั่นใจของคุณโดยบางครั้งมันสื่อสารได้มากกว่าคำพูดเสียอีกคนที่ใช้ภาษากายเป็นจะสามารถดึงดูดความสนใจสร้างความน่าเชื่อถือและทำให้คนรอบข้างรู้สึกดีได้โดยไม่ต้องพูดเยอะหลักการใช้ภาษากายให้มีเสน่ห์สบตาอย่างพออดีสบตาขณะฟังแสดงว่าคุณให้ความสนใจสบตาขณะพูดช่วยให้คุณดูมั่นใจและน่าเชื่อถืออย่าสบตานานเกินไปจนดูจ้องเขม็งควรมองเป็นจังหวะธรรมชาติยิ้มอย่างจริงใจรอยยิ้มที่มาจากใจช่วยให้คุณดูเป็นมิตรและเข้าถึงง่าย หลีกเลี่ยงการยิ้มแบบฝืนๆเพราะคนอื่นจะสัมผัสได้ท่าทางที่เปิดกว้างยืนหรือนั่งหลังตรงไม่กอดอกหรือไขว้ขาแน่นจนเกินไปใช้ท่าทางที่แสดงถึงความเป็นมิตรเช่นเปิดฝ่ามือผ่อนคลายไหล่ หลีกเลี่ยงการหันตัวหนีหรือขยับตัวไปมาอย่างไม่มั่นใจใช้มือให้เหมาะสมการขยับมือขณะพูดช่วยเสริมความหมายของคำพูด หลีกเลี่ยงการไขว้แขนหรือล้วงกระเป๋าตลอดเวลาเพราะจะดูปิดกั้น ถ้าไม่รู้จะทำอะไรกับมือให้วางไว้บนตักหรือโต๊ะแบบสบายๆรักษาระยะห่างที่เหมาะสมไม่ยืนหรือเข้าใกล้คู่สนทนามากเกินไปจนทำให้เขาอึดอัดสังเกตภาษากายของอีกฝ่ายถ้าเขาขยับถอยหลังแสดงว่าคุณเข้าใกล้เกินไปเดินและนั่งด้วยความมั่นใจก้าวเดินอย่างมั่นคงไม่รีบเร่งหรือลังเลเวลานั่งให้จัดระเบียบร่างกายให้ดูมั่นใจแต่ยังคงความสบายประโยชน์ของการใช้ภาษากายที่ดีทำให้คุณดูน่าเชื่อถือและมีเสน่ห์สร้างความรู้สึกเป็นมิตรและเข้าถึงง่ายเพิ่มพลังในการสื่อสารโดยไม่ต้องพูดเยอะช่วยให้คนอื่นรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ใกล้การใช้ภาษากายให้เป็นคือการสื่อสารแบบไร้คำพูดที่มีพลังลองปรับดูแล้วคุณจะเห็นว่ามันเปลี่ยนภาพลักษณ์ของคุณได้จริง สี่ สร้างบรรยากาศที่ทำให้คนรู้สึกสบายใจอยู่เฉยๆอย่างเป็นธรรมชาติไม่กดดันผู้อื่น แสดงความเข้าใจผ่านการพยักหน้าหรือแสดงสีหน้าที่เหมาะสมสร้างบรรยากาศที่ทำให้คนรู้สึกสบายใจการทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจเป็นหนึ่งในทักษะที่ช่วยเสริมเสน่ห์ของคุณเพราะเมื่ออยู่กับคุณแล้วคนรู้สึกปลอดภัยผ่อนคลายและสามารถเป็นตัวเองได้พวกเขาก็จะอยากอยู่ใกล้และเปิดใจกับคุณมากขึ้นนวิธีสร้างบรรยากาศที่ดีให้กับคู่สนทนามีทัศนคติที่เป็นมิตรใช้รอยยิ้มและน้ำเสียงที่นุ่มนวลแสดงความจริงใจในการสนทนาหลีกเลี่ยงท่าทีที่ดูตึงเครียดหรือเคร่งขรึมเกินไป ฟังอย่างตั้งใจสบตาพยักหน้าและตอบสนองอย่างเหมาะสม หลีกเลี่ยงการขัดจังหวะหรือรีบแสดงความคิดเห็น ทวนหรือสรุปสิ่งที่อีกฝ่ายพูดเพื่อให้เขารู้ว่าคุณรับฟังจริงองอใช้ภาษากายที่ผ่อนคลายหลีกเลี่ยงการกอดอกหรือทำหน้าตึงเครียดใช้ท่าทางเปิดกว้างเช่นวางแขนบนโต๊ะหรือปล่อยแขนตามธรรมชาติอย่าขยับตัวบ่อยเกินไปจนดูอึดอัดหลีกเลี่ยงการตัดสินเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นแม้จะแตกต่างจากคุณหลีกเลี่ยงการพูดตำหนิหรือตั้งคำถามในเชิงจับผิด ถ้ามีความคิดเห็นที่ต่างกันใช้คำพูดที่สุภาพเช่นน่าสนใจนะมองอีกมุมหนึ่งก็ทำให้บทสนทนาเป็นธรรมชาติหลีกเลี่ยงการพูดถึงเรื่องเครียดหรือประเด็นที่อ่อนไหวมากเกินไป ใช้คำพูดที่ช่วยให้บรรยากาศดีขึ้นเช่นเรื่องนี้สนุกดีนะหรือขอบคุณที่เล่าให้ฟังถ้ารู้ว่าอีกฝ่ายไม่สบายใจลองเปลี่ยนเรื่องพูดเบาๆใช้เสียงและจังหวะการพูดให้เหมาะสมใช้น้ำเสียงที่เป็นมิตรและอบอุ่นพูดด้วยจังหวะที่พอดีไม่เร็วหรือช้าเกินไป หลีกเลี่ยงการพูดเสียงดังหรือแข็งเกินไปเพราะอาจทำให้บรรยากาศตึงเครียด ประโยชน์ของการสร้างบรรยากาศที่ดีคนจะรู้สึกสบายใจและเปิดใจกับคุณมากขึ้นทำให้คุณเป็นที่ชื่นชอบและเป็นที่พึ่งพาได้ลดความตึงเครียดและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีทำให้บทสนทนาราบรื่นและเป็นธรรมชาติการสร้างบรรยากาศที่ดีไม่ใช่แค่เรื่องของคำพูดแต่เป็นเรื่องของพลังงานที่คุณส่งออกไปลองใช้เทคนิคเหล่านี้แล้วคุณจะสังเกตได้ว่าคนรอบข้างรู้สึกดีขึ้นเมื่ออยู่กับคุณ ห้า ใช้ความเงียบให้เป็นจังหวะ บางครั้งความเงียบสามารถสื่อสารได้มากกว่าคำพูดหยุดเวลาก่อนตอบคำถามหรือกล่าวอะไรจะทำให้คุณดูสุขุมและน่าเชื่อถือความเงียบไม่ใช่แค่การหยุดพูดแต่เป็นเครื่องมือทอนงบพลังที่ช่วยให้คำพูดของคุณมีน้ำหนักสร้างความน่าสนใจและทำให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพมากขึ้นคนที่รู้จักใช้ความเงียบให้ถูกจังหวะจะดูสุขุมมีเสน่ห์และเป็นนักสื่อสารที่ดีวิธีใช้ความเงียบให้มีพลังหยุดก่อนตอบเพื่อแสดงความคิดเวลามีคนถามคุณอย่ารีบตอบทันทีลองหยุดสัก สองถึงสาม วินาที การหยุดเล็กน้อยก่อนตอบจะทำให้คุณดูมีสติและมั่นใจมากขึ้น คนฟังจะรู้สึกว่าคุณให้ความสำคัญกับคำตอบจริงๆใช้ความเงียบสร้างน้ำหนักให้คำพูดเมื่อพูดเรื่องสำคัญลองหยุดหลังจากประโยคที่ต้องการเน้นเช่นบางครั้งเงียบสองวินาทีการไม่พูดอะไรอาจมีพลังมากกว่าคำพูด คนฟังจะมีเวลาซึมซับและคิดตามเงียบเพื่อกระตุ้นให้คนพูดต่อเวลาคุยกับคนที่ลังเลหรือกำลังคิดไม่จำเป็นต้องเติมคำพูดเข้าไปตลอด ถ้าคุณหยุดนิ่งและให้พื้นที่อีกฝ่ายมักจะพูดต่อเองโดยอัตโนมัติ เทคนิคนี้ดีมากเมื่อคุณต้องการให้คนเปิดใจหรือเล่าอะไรเพิ่มเติมใช้ความเงียบเพื่อลดความขัดแย้งในสถานการณ์ที่มีอารมณ์ร้อนการไม่ตอบโต้ทันทีสามารถช่วยลดความรุนแรงของปัญหา แทนที่จะรีบโต้กลับลองเงียบฟังและรอให้อารมณ์เย็นลงก่อนบางครั้งอีกฝ่ายจะรู้สึกตัวเองและลดความรุนแรงลงเงียบเพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีความเงียบที่เป็นธรรมชาติไม่อึดอัดช่วยให้คนรู้สึกสบายใจเวลาคุยกับคุณไม่จำเป็นต้องเติมบทสนทนาด้วยคำพูดฟุ่มเฟือยหรือเรื่องไม่สำคัญ แค่ยิ้มเล็กน้อยหรือพยักหน้าก็สามารถทำให้ความเงียบดูเป็นธรรมชาติประโยชน์ของการใช้ความเงียบให้ถูกจังหวะ ทำให้คำพูดของคุณมีพลังและน่าสนใจขึ้นสร้างความมั่นใจและความน่าเชื่อถือให้ตัวคุณกระตุ้นให้คู่สนทนาพูดและเปิดใจมาก่อขึ้นลดความขัดแย้งและสร้างบรรยากาศที่ดีจำไว้ว่าความเงียบ ไม่ได้หมายถึง ไม่มีอะไร แต่คือพื้นที่ที่ช่วยให้ทุกอย่างมีความหมายมากขึ้นลองใช้ดูแล้วคุณจะพบว่ามันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อลองนำไปใช้ดูแล้วคุณจะค้นพบว่าความเงียบก็มีพลังดึงดูดในตัวเอง